ครับ หลังจากที่ได้มานะครับ รถด่วน แต่ว่าเนี่ยก็ของบ่าวปังเขายังไม่มา ของบ่าวปังมีอีกนะครับ อ้าว สุดยอดมากๆ นี่เลย นี่ฮะ ทีนี้มันก็จะไปทำกินกันนะครับ
เอ้า ในก็น้ำหนาๆ กว่านั้นนะ
อร่อยมากๆ
ปางเนี่ยไปก่อนนะ เอ้า ในก็ไปป้าดีปังก็เคยกินหมดนะ
ทอดพอ ทอดครอบๆ พอไง แล้วก็เอามาสะอันยังไง เขาเมื่อก่อนนะเพะเนี่ย อีลื่นของเขาไปยังไงก็มองยัง เห็นรอยปังมาก โอ้โห เมืองไทยนะ กิโลหนึ่ง 800 บาทนะครับ ไม่ได้หากิน จริงๆ 800 อันเจแข็งนะ มันจะตรงนี้ไหนนะ นี่ทีเนี้ยของบ่าวปังอีกนะครับ จ้า
กิโล 1,200 ไงนะ
รถด่วน รถด่วน เสียงอยู่ให้ปังนั่นน่ะ
เสียงของเกียร์นะ
อะไรวะ กูหมด แป๊บนึง ล้างเอานะ
นี่ก็ไปยังสักกิโล
เจ้าอะ
ไม่หวังว่าอย่าก็พานั่งตังไง ลูกคนสูงมา
เนี่ย
โอ้
ทีนี้เอาไปล้างก่อน ตอนนี้เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปต้ม หรือว่าจะทอดกรอบบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะขั้นตอนจะทำชาส้มนะครับ ทำความสะอาดนะครับ เลือกเศษน้ำเศษไม้เศษอะไรอีกนะครับ พี่น้อง ทีนี้ก็คือสุกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำเป็นเครื่องปรุงนะครับ ชาส้ม ผักก็จะมีผักสะระแหน่ ผักแพว เหมือนเดิมนะครับ อร่อย อร่อยมากๆ
อร่อยมาก
ชิม นั่นแหละ หมอเป็นคนหาทำนะครับ สับเครื่องปรุงให้ละเอียดนะครับ แล้วก็จะใส่ส้มมะนาวนะครับ โอ้โห สุดยอด กินกับข้าวก็อร่อย อันนี้ของหมอเขาจัดไปเลย แต่ว่าไม่เคยได้กิน เฮ้ย ต้องเลยกินนะ เขาเฮ็ดปอกแล้วเนี่ย ก็หวานหวานเลย หวานหวานเน่ๆ คนเฮ็ดนะนะฮะ
อดมาแล้วครับ
กินเลย จัดไป เออ นั่นแหละ เอาพี่หาปองอ่ะ เอาไปใส่น้ำอุ่นหน่อย แล้วก็ใส่น้ำนิ่มนะ โอ้ ใส่น้ำดิบจ้า อันนี้ก็ใส่ผักแป้นนะครับ แล้วก็สับอันนี้ใส่ แล้วใส่เครื่องปรุงกินได้เลยครับ
โอ้ ปรุงนี่เตรียมมาเลยแก
นะครับ ทีนี้เขาก็จะขยำขยำมาเครื่องปรุงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสับอันนั้น เต้ อันนี้ถ้าเป็นเขาก็พันเอาก่อนก็ได้นะ นี่
มันจะพันในกำ
โอ้ ผู้คันผักก็วันนั้นแหละ พันเอา เดี๋ยวตรงก็ได้ นี่นะครับ เราจะใส่เข้าไป แล้วก็จะขยำครับ ใส่เที่ยงก็แล้ว
นี่ครับ
ก็เอาไว้ไอ้นั้นยอง เราไปใส่ตัวจังไหนพออ่ะ ดำแตกหน่อย
จะไปกับพอแล้ว โอเค กับพอ
นี่ครับ ทีนี้ก็จะเอาน้ำต้มของอันไหนนะครับ มาใส่ นี่ครับ เอาน้ำต้มขึ้นมาใส่นะครับ <coughs> ใส่แท่งก็แล้ว เอาออกตัวใส่แท่ง อันนี้เลยเว้ยนะ ตอนเมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนน่ะ อร่อยสุดยอดครับพี่น้อง ชิมดู
อร่อยมากครับ สุดยอด
โอเค โอเค ใส่ตรงลงไปแทงเอาแม่มชา เอาบัวยดอกอีก บัวยเนาะ เนี่ยครับพี่น้องมา มันสุดยอดจริงๆ อายะ นี่ หยิบอะไรมาปกผมก็หยิบมาไง นี่ โอเค ได้ก็ไม่ได้ฮะ ใบสะระแหน่นะฮะ สุดๆ อ่ะ กินเลย ไป จัดไป มาเลยป้าจำ ได้กินกับข้าวนะครับ มันๆ เลย ฝีมือสุดยอด อยากจะทำขายเลยครับ
อร่อยครับพี่น้อง
อันนี้อะ กินกับใบสะระแหน่นะครับ แล้วก็แบ่งให้บ่าวปังนะครับ พอดีบ่าวปังเขายังไม่มา ไปเที่ยวป่านะครับ น้องลื่นเอาอยู่จานมาสองเต้าลูก น้องลื่น
ออกมา
นี่ปูเมื่อกี้นะครับ แบ่งคนละครึ่งอ่ะ ให้ลุงหมองต้อง ปูไปจับมาเมื่อกี้นะฮะ กินจะไม่หมดเลยปูตัวหนึ่ง เป็นพี่น้องกัน แล้วก็มีอะไรก็แบ่งกันกินครับ
อร่อยมากครับ
นะครับ เจ้าคำใหญ่ๆ เลย กินเลย
ไข่หวาน
ก้นจ๋ามันลองกินไข่ กินนะ ไข่ปูอร่อย นี่ครับ มันแบบเขาลองปลองให้กินด้วยนะ ข้างหน้านะ
นั่นแหละ
ครับ สามีมาอะ ทางกับตัวสติเห็นขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเต็มใครเฮ็ดเนี่ย
สอง
มาน้องป๊อป น้องเป้าก็คือเป็นลูกของคนนี้นะครับ ไม่เคยออกกล้อง ประมวลแบบว่า แล้วก็บอกกินข้าวเยอะ เขาก็จะกิน แล้วก็มากินก็เลยว่าผมเคยเห็นแต่ลูกอะ น้องด้วยเนี่ย กินได้แหละ กินได้ เอากินนะ กินกับยา
มันเจียมต่อ หวานต่อ
ว่ามันอ่ะ ตอนมันลง
เดี๋ยวตุกกันผัดปลาต่อ
แล้วทุกคนก่อนบอกว่าทำไมไม่เรียกน้องลื่นของน้องป้อกินนะครับ ก็เลยว่ากินก่อน แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งให้ เดี๋ยวเราก็กินกันทีหลังนะครับ แต่ว่าจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้กินกับแนวจดนิดนึงนะครับ แล้วเขาทาง ป้อทางผมกินนั่นแหละนะ กลุ่มเกลือนั่นแหละต้องเกลือเนี่ย เขาก็เลยป้อ มาวางไปทาง อร่อย บ่าวเพเขาไม่ทันได้ร่วมวงด้วยนะครับ แต่ว่ามนแบ่งตัวสดๆ กลับบ้านไปนะครับ พอดีแฟนเขามาตาม ว่าไปกินที่บ้านกับแฟนเขาฮะ แต่บางคนเขาจะบอกว่า โอ้ ไปหาด้วยกันหลายคน ทำไมกินกันแค่สองคนนะครับ ก็มีใช่ไหม เยอะ ไปเจ็ด ทำไม ไม่เผ็ดอ่ะ ใช่
ใช่ ใช่
เพื่อ ขอกินผัก จับก็ใหญ่ๆ กำทั่ว โอ้ย จับกำสองสามตัวสู้ด้วย กินกำใหญ่ๆ กำ นะฮะ
สวัสดีครับพี่น้อง
น่ะ สุดยอดเลย โอเคครับพี่น้อง มันกินแล้วมันตึบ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  แล้วก็มันมันมากเลย โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับพี่น้อง เนาะ ทีนี้ก็จะกินที่มนว่าต่อนะครับ เพราะว่ากินโชว์แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับสังคมนะครับ ขอบคุณครับ